กินข้าวเจ้า
Почему не влазит? Ага.
ทุกอย่าง ได้พักแค่สิบห้านาที เดี๋ยวพอสิบห้านาทีจบก็ไปเรียนหนังสือต่อ วันนี้ อืม อะหยังก็
Этот автомат мойки
ทบทวนท่อง
Да.
อา บี ซี ดี อี เอฟ
Того, блин. Все.
หื้อเปื้อนอู้แล้วก็เราก็เป็นคนเขียนว่าอะหยัง อา บี ซี ดี เนี่ย
Что там? Какой кофе?